อะไร
มาน่ะ
ฮะ
อยู่หัวอยู่กลางถนนนั่นน่ะรถมา
นี่นะคะ สวัสดีค่ะแม่แม่ FC แฟนคลับ คุณหมอนะคะ พบสุขคุณปู่สมท่านสสนะอดีตท่านสส คุณปู่สมวาสนาใช่ไหมเอ่ย คุณย่าตื่นเต้นมากเลยจ้ะ เอ๊ะคุณหมอปิดคลินิกแล้วยังเอ่ยเนาะทุกท่านจ๋านะคะ ตอนนี้คุณย่าอยู่ที่ หัวสนามบินนะคะ หัวสนามบินที่ดอยเขาควายนะ มา แล้วก็ จะถึงคลินิกกี่โมง คุณหมอปิด2 ทุ่มใช่ไหมเอ่ย เจอสักพักก็ยังดีเนาะทันหรือเปล่า ตื่นเต้นที่สุดเลยเด้อจ้ะ <laughs> คงจะมีวาสนาได้เจอกันมั่งเนาะคุณย่าแต่งตัวไม่เรียบร้อยไหมเนี่ย เพราะว่าคุณย่าอยู่บ้านร้อนเนาะก็แต่งตัวอยู่บ้านตามสบายพอ FC บอกว่า วันนี้นะคุณหมอจะ ปิด2 ทุ่มแล้วก็คุณหมอจะหยุดยาวเลยอย่างเงี้ยค่ะ ขอได้มีโอกาสได้เจอคุณหมอสักครั้งก็ยังดีเนาะ โอ้ยตื่นเต้น <laughs> โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นวันนั้น <laughs> ตื่นเต้นเป็นที่สุดใช่ไหมเอ่ย ตรงในเมืองรถจะติดไหม นะคะเนาะคุณย่าจะออกไปตรงนี้นะคะ ออกไปทาง เดี๋ยวนะเดี๋ยวคุณย่า ไปทางดอยเขาเอ๊ะไปทางสัตว์หัวสนามบินเนาะหัวสนามบินไม่ต้องเลี้ยวไปทางสนามบิน ตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้ยนะคะ จะได้เจอลูกชายคุณหมอสุดหล่อนะคะ ของแม่ๆนะคะ FC แฟนคลับ FC บอกว่าโอ้ยนะคุณย่านะคะ ขอบคุณมากๆเลยคุณค่ะ ที่บอกคุณย่านะคะเนาะคุณย่าเกรงใจคุณหมอท่านนะคะ เกรงใจมากๆเลยนะ เข้าใจนะ <laughs> บางทีไม่มีเวลานะคะเนาะ คุณหมออยู่คลินิกตอนกลางคืนตอนหัวค่ำเนาะตอนนี้เรารู้แล้วกลางวันคุณหมอก็ทำงานที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ไป ทำงานพิเศษอีกนะ นะคะ ตรงนี้ตรงนี้ไหมเอ่ยเลี้ยวตรงนี้ไหม เดี๋ยวคุณย่าจะพาหลงอีกนะ ไปทางนี้ไหม ไปทางนี้ออกตรงไหนนะ ไปทางนี้ออกตรงไหน ไปตรงนี้ออกตรงไหนคุณย่า เดี๋ยวก่อนนะคะเนาะ เอา ไม่อะค่ะ เข้าตรงไหนก็รถเข้ามานั่น ก็คุณย่างงประเทศไทย เลี้ยวไปทางนี้ไม่ใช่อ่ะ ทางนี้มันจะไปทางนู่นอีกอะเนาะ ออกไปข้างนอกคุณย่าต้องเลี้ยวอยู่ตรงนั้นใช่ไหมเอ่ย เอาละยุ่งประเทศไทยคุณย่าละ หรือว่าออกไปทางไหน <laughs> งงประเทศไทย อย่าบอกว่ากลับออกไปทางเด่นห้าอีกนะ ไม่น่าจะใช่นะ อันว่าแล้วกลางคืนนะ ขนาดกลางวันนางยังหลงนะคะ แล้วกลางคืนนางจะไม่หลงได้ยังไง ไปทางไหน ออกไปทางนี้ไหมเอ่ย ไปทางหัวสนามบินนะ ใช่ใช่หัวสนามบินต้องไปทางนี้ ถ้ากี้นางเลี้ยวนะนางการก็จะหลงใช่ไหมเอ่ย ว่าแล้ว <laughs> FC จ๋าลุ้นด้วยกันนะคะว่าแอดหอมจะถึงคลินิกคุณหมอไหม ใช่ไหมเอ่ยหรือว่าไง ไปที่เจแปนเจแปนนั่นไหม อะไรนะ เอาอันนี้ดอยเขาควาย ตรงไหนเอ่ย ดอยเขาควายแม่นางก็ขี้ลืมนะ อย่าบอกว่าออกไปทางเด่นห้านะ ไม่ใช่เนาะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่หรือเปล่า ใช่จริงๆหรือเปล่าคุณย่า คุณย่ายุ่งประเทศละ เมื่อกี้เลี้ยวตรงนั้นหรือว่าต้องไปทางนี้ เดาสุ่มกันแล้วเด้อจะไปถึง เอารถเยอะนะ <laughs> รถเยอะนะ รถเยอะนะ ถ้าออกไปโน่นอยู่ก็นานเนิกไปถึงคลินิกคุณหมอปิดแล้วมั้งนะ <laughs> จะหลงไหมนะคะเนาะ ท่านสว ท่านสว หลงไหม หลงไหม วนไปก็วนมาไม่เอ่ยนะคะ <laughs> ท่านสว <laughs> มันกลางคืนด้วยนะคะ <laughs> เมื่อก่อนก็วิ่งนะ วิ่งตั้งแต่สมัยก่อน สมัยพ่อของลูกทำงาน อ้าว ไปถูกแล้ว ถูกแล้ว เอาตรงนี้ที่เลี้ยวเข้าที่พักที่ของอบจ.นะคะเนาะ ใช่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  <laughs> ถูกแล้ว ถูกแล้ว คุณย่าจะออกไปทางหัวสนามบิน เอ้ย ไม่ใช่ที่โรงพยาบาลเนาะ ตรงที่เนี่ย <laughs> โอ้ย แม่แม่เอ้ย ลุ้นลุ้นลุ้น